เซเซสโลและกลับมาอีกครั้งกับ Story of Seasons Friend of Mineral Town นะ วันนี้คุณมาดูนี่เร็ว มาดูนี่เร็วฮะทุกคนนี่เรียกว่าเจ้าลูกเจี๊ยบคริสตัลตัวล่าสุดเนี่ยนะฮะ มีหัวใจเต็มแล้ว สอง สี่ หก แปด สิบ นะ สิบ ดวง โอเค ในสุดผมก็วิจัยสายพันธุ์สุดโหดขึ้นมาได้แล้วนะ เดี๋ยวน้องจะเป็นแม่พันธุ์ตัวใหม่ไปเรื่อยๆเลยนะ น้องม้าหวัดดีลูก น้องม้าอย่าวิ่งหนีพ่อได้ไหม ต้องเอาหน้าจิ้มตัวอาคารไว้นะ จะได้หาที่กระโดดได้ โม เบ โม เหลืออัปปาก้า โม ถ้าคุยกับนายหรือยังนะโรตี้ คุยแล้วเอาความไปเร็ว ขอบคุณมาก วันนี้ฉันหวัง ฉัน ฉันหวังว่ะ ฉันหวังว่านายจะให้อาหารครบนะ ตอนนี้เขาให้ห้านะฮะ มาดูว่าเขาจะให้หกหรือไม่ ไม่ เขาให้ห้าอีกแล้ว ทำไมอ่ะอ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ตัวที่ท้อง โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันผิดเอง ขอบคุณมากเลยนะ ฉันเข้าใจนายผิดไปเมื่อวานน่ะ ฉันคิดว่านายเอ่อยังไม่เก่งเรื่องนี้ ฉันขอโทษที ตึกตัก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  เก็บฟืนกันฮะ ได้เวลาขยายโรงนา อาจไม่รู้วิธีพับ แต่วันนี้ก็บินมาไกล ดึนดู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  อืม เอาไม้ที่นายมีมาเดี๋ยวนี้ ต่อละประมาณอ่าหกใช่ไหมฮะ เราเคาะวันละสี่ฮะหกสี่ยี่สิบสี่ก็ไม่เลวนะ ผมว่าเคียวได้แล้ว แต่เราไม่ได้ไป ร้านคุณไซบาร่านานเลยต้องไปเอาซะหน่อย ไปเพื่อนหาคุณไซบาร่าก่อนฉันว่าเคียวมิทริลเราได้แล้วล่ะ สวัสดีครับ นี่เรียบร้อยได้มาแล้ว Curved blade มิทริลใช้ตัดหญ้าและวัชพืชระวังนะ อย่าตัดพืชผลของตัวเองประมาณนี้ เหลือเจ้าสองสิ่งนี้นะฮะ รดน้ำเนี่ยง่ายนะ เราแค่ต้องรดเองบ้าง ขวานก็กำลังทำอยู่ ขอบคุณมากลุง โยนไป เฮ้ย ผมจะโยนผลส้ม ชีพห้าโยนผิด ขอบคุณมาก เทพธิดาบอกว่าขอบคุณเหมือนเดิม อุ้ยน้องม้านอนหลับน่ารักมากเลยเมื่อกี้ หวานเดือนปี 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 ใจเย็น หายใจก่อนน้องวัว หวานเดือนปี ชิ้นเดียวก็มีประโยชน์ ขอเก็บหน่อย ผมเอาเครื่องเคาะไว้ด้วยกันดีกว่านะ อืม มีอีกไหมที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธออุ๊ยมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอก็มีอีกมีหินอีกแต่ว่าไม่มี energy แล้วว้าวว้าวภูเขาสวยงะไม่ได้ทิ้งน้องม้าไว้ให้กลับบ้านเองได้มาจะร้ายที่สุดนะขอฟื้นฟู stamina สักห้าแล้วกันแป๊บหนึ่งเอาให้แสลักกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมก่อนเออโอเคไปน้องม้ากลับบ้านกันเถอะ มาดูกันว่าไม้กับหินเราได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่หินนี้น่าจะต้องการอีกเป็นร้อยเลยนะฮะ อาควาจะเหงาหรือเปล่ามาบ้านผมคนเดียวอ้าวนอนจมไปซะแล้วโอเคยังเหลือที่ให้อาหารไก่อีกหนึ่งที่กุ๊ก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 อ้าวและนั่นก็เป็นเสียงเอ่อ render คลิปเสร็จนั่นเองนะน้องมาเขาวิ่งตามเราปะเออวิ่งตามขอบคุณมาก นุ่มฟูมากเลยหกวันอุ้ยคุณแซกมาแล้วสวัสดีฮะตอนนี้ผมมี สองหมื่นเก้าพัน มาดูว่าไข่ไก่ขายได้เท่าไหร่นิดเดียวอ่ะไม่ถึงพันอาจจะถึงไปนอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กับหน้าหนาวแบบนี้ เป็นหนึ่งวันที่ผ่านไปที่ไม่มีเครื่องนวดแป้งมาขายผมอยากกินอูด้งมากๆทั้งในชีวิตจริงและในเกมเมื่อในชีวิตจริงผม ยังไม่สะดวกกินผมจึงต้องมองหาในเกมก่อนจิบจิบจิบ โอ้ตืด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 สวัสดีฮะ รับไป สอง สาม สี่ ห้าน้องแกะหายไปไหนอ๋อ น้องแกะเราตัวติดเดียวเองอะคุณอุ้ยตอไม้เต็มเลย วันดีๆแบบนี้ต้องเคาะให้หมดโบ๊ะเขาให้ อุ้ยวันนี้เยอะวันนี้ตอไม้โคตรคุ้มวันแห่งความรักผมต้องเตรียมตัวอะไรให้สาวหรือเปล่าวะทำไมวันวาเลนไทน์มาอยู่เดือนนี้อะ วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวันโย โยไป โยไป ทุบหินใช้พลังเยอะมากฮะตุ่ม เจนนิเฟอร์หวัดดีเออมันหามุมกระโดดยากมากเลยนะเนี่ยเออผมขอซื้ออะไรกินเพิ่ม stamina หน่อย Daily Special นะประจำวันเหรอ Apple Pie นี่ไงน่าจะเป็นของที่เราสามารถ craft ได้โดยใช้พายเอ้ยโดยใช้ Apple กินเลย อือหือจัดเต็มไปดิ น้องม้าสวัสดี ดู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 ดุมบัมบุมดารุมตุมดารุมบารุบตุมตุมตุมเหมือนขี่น้องม้าแล้วมันมีเอ่อมันมีค่าประสบการณ์ที่ขี่ด้วยนะฮะผมก็เลยขี่ไว้น้องจะได้แบบว่ามีประสบการณ์ก่อนลงแข่งโชว์เขาให้มีอีกบอเป็นน้องม้าที่ดูนุ่มฟูมากเลยฮะคุณดูขาน้องเลยแบบว่าตุ้ยตุ้ยตุ้ยอ่ะดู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  ใจเหมือนในฝันก็เวลาก็พาเราพบกัน และเวลาก็พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่าอุ๊ยฉันไม่เคยเก็บเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะใช่บลูป่ะเหมือน white white จริงด้วยโอ้พระเจ้าจอลองขายให้หมดก่อนนะฮะเผื่อว่าคุณหมอเขาจะได้วิจัยยาแบบพิเศษขึ้นมาเอาไปเลย นี่ นี่คือความเร็วผมว่าหินเกือบได้ละเกือบสร้างโรงนาได้ละวิ่งเล่นลูกวิ่งเล่นไม่มีอะไรวิ่งเล่นเฉยๆแล้วขวานเราอะได้เท่าไหร่ละมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่เพิ่มเลยนะเป็นไอเทมที่เพิ่มยากมากคือจะตัดวิเจ้า แกล้งนะแกล้งน้องจะตัดตอใหญ่มันก็ต้องใช้ระดับมิทริลด้วยนะใช่ป่าวะ ลองดิ เฮ้ยตัดได้แล้วโอ้ไอ้บ้า นายนี่มันไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย อือหือแต่ใช้ energy แบบ โอ้โห ผมว่าเราพอกันแค่นี้ก่อน นะตุกตุมตุมตุมตุกตุมตุมตุมไป นอนสำหรับวันนี้ตูรูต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 ูรูตู ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยฮะหน้า winter เนี่ยเก้าร้อยบาท ยำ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 โอ้ again ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเรามีผู้จิ๋ววาร์ปมาดูแลน้องได้อยู่แล้วนะฮะ อ้าวยังไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย วันนี้วันเกิดคุณดัตลี่อ่ะเหมือนอันไหนที่ดูเหมือนจะสอนนี่ผมต้องดูให้จบปะหรือว่ามันสอนเลยเหมือนบางอันมันเรียนรู้แล้วนะฮะมันก็เลยไม่ขึ้นเมนูมาให้เราอ่ะช่วยสอนวิธีทำเอ่อเฮ้ยไหนอ่านข่าวนะมาแล้วใช่ไหมที่นวดแป้งโอเว่นนะฮะเตาอบถ้าคุณมองหาของหวานเตาอบเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องมีเลยนะไหนดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่ใช้เตาอบคราฟได้แล้วน่าอร่อย มายองเนส นี่ผงกะหรี่กับโอนิกิริโอนิกิริน้ำมันแล้วก็ไข่ธรรมดาอันนี้เป็นข้าวผัดอะฮะ อืมซื้อได้หมดเลยนี่นะแล้วก็เอาไข่มาแค่นั้นเองน่าสนใจนะเนี่ยนะอันนี้เป็นเอ่อขนมเหรอโอโคโนมิยากิ ข้าวอ่ะ tomato นี่ไงใช้ apple fruit juice แยม นี่ฮะ ต้องใช้เตาอบ นี่ไงมันเผาทำได้เลยนะเนี่ยนะ bamboo shoot rolling pin ว่าไรจะมาขาย ไปซื้อยาคุณหมอดีกว่าไปซื้อยาคุณหมอดองไว้ใช้งาน ไม่รู้ อุ้ย มันมาอีกแล้ว อ๋อ เพราะพายุมานะ เออ ก็ดี มีอะไรให้ไม่ทำลาย สวัสดี เราใช้เวทมนต์อยู่เลยอ่ะเพื่อน โม แล้วนายจะมา นอนซ้อนกันทำไมอยู่ตรงนี้ ขอลองอันนี้หน่อย สี่ สี่สอง สี่ครั้งที่สาม สี่ครั้งที่สี่ สี่ครั้งที่ห้าโห จุกๆไปดิ หกครั้งอะฮะ Energy เกือบหมด ไปไปซื้อดังโง่มาทำดีกว่า น่าจะประมาณแปดหรือเปล่าฮะ เหมือนใช้ stamina แปดต่อการ chop chop หนึ่งครั้ง ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร ใหญ่โต มโหฬารบานตะไทย เฮ้ย ลืมไปได้ไงว่านายเคยมีม้าเราเรียกแล้ว โอ้โหชาหน้ามา มาพ่อหน่อยลูกอาจไม่รู้วิธีพับ แต่วันนี้ก็บินมาไกล เราจะซื้อเอ่อวันอังคารจะบอกว่าร้านปิด แล้วนายจะส่งจดหมายมาทำไมวันที่ร้านมันปิดอ่ะเพื่อน คุณหมอห้าผมอยากซื้อยาคาเฟอีนทำให้หายเหนื่อย เท่าไหร่ ขอลองนะห้าสิบโอ้โห ละห้าร้อยไง ทำทรงเยอะไง ทำทรงเยอะไงเราอะซื้ออาหารมันเยอะกว่านะฮะ ผมไม่ได้พูดเล่น อย่างเมื่อวานที่เราซื้ออาหารเมนูประจำวันใช่ไหมห้าร้อยได้เกือบร้อย stamina นะฮะ เหนื่อยเหนื่อย ระหว่างเราสองคน ไม่มีที่ให้จอดม้าเลย อุ้ย อย่าบอกนะว่าร้านปิดอยู่ตอนนี้ <laughs> ร้านเปิดกี่โมงอ่ะร้านจัง เดี๋ยวนะแปดโมงถึงสามทุ่มไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล รันจังเธอข้ามอะไรล่ะรันจัง อยากซื้อ จบแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรกินเลยจบแล้ว ไปดูหน่อยว่าฟืนเราเยอะขึ้นไหมหวัดดีฮะ ผมมา renovate ขาดนิดเดียวเอง เอาสักห้าสิบดีไหมห้าสิบห้าสิบมันขาดอะไรนะ ขาดหิน มีเหรอฉันจะพลาด โรงนาไปเลย แล้วเฟอร์นิเจอร์ยังซื้อได้อยู่หรือเปล่า โอ้โห คุณ เหลือหมื่นหนึ่งไว้ก่อน ช้อปปิ้งนะ ช้อปปิ้ง ไปดูที่บ้านกันดีกว่า ใช้ตังค์หน้าหนาวที่ไม่ค่อยจะมีรายได้ซะด้วยนะ ตู้เย็นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยเก็บเต็มด้วยซ้ำ และทีวีใหม่ โอ้โห ทีวีใหม่แต่ภาพแตกแบบนี้ก็ตัวใครตัวมัน เอาหินเก็บก่อนนะฮะ มีม้าแล้วเราทำอะไรเร็วขึ้นเยอะเลย ไม่เสียเวลาไปกับการเดินทาง อ้าวคาเรนมาอยู่ตรงนี้ทำไมคนเดียว เหมือนเคยทุกครั้งที่เจอกัน เราเอาของมาถวายเทพี อุ้ย นี่เหยียบเลย นิสัยไม่ดี ต้องเช็คอาหารสัตว์หน่อยนะฮะ พอดีน้องเริ่มเยอะขึ้น อุ้ย อ๋อ ถ้าเอาข้าวโพดมาใส่นี่ได้อาหารสัตว์ด้วย ตอนนี้มียี่สิบสี่ พรุ่งนี้ต้องซื้อแล้วล่ะหมดตูดแน่ มันเกิดคุณดัดลี่นี่นะ แล้วผมหาเขาไม่เจอด้วยนะ ไปที่ร้านแล้วอ่ะแต่ร้านก็ปิด อีกแล้วเหรอ อีหลีบอบ่อยจังอ่ะ พรุ่งนี้อควาเหลือวันเหลือทุยเหลือวันเดียวแล้วนะฮะ เฮ้ย โอ้โหคุณสองวันต่อเนื่อง ไม่นะ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ โอ้โหสองวันต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันอยากรู้จังว่ามีใครเอาช็อกโกแลตให้ฉันไหม อ๋อ ช็อกโกแลตให้สาวได้ว่ะ มา เดี๋ยวเอาช็อกโกแลตไปให้สาวๆกันเถอะ ไม่ได้ซื้อไว้ด้วยนะ ร้าน ร้านน่าจะเปิด เฮ้ย เธอมาทำไมอ่ะ ฉันไม่มีช็อกโกแลตให้นะ ขอบคุณที่เป็นคนที่พิเศษมากเลยนะริกัน Happy Valentine เฮ้ย เฮ้ยปอเรียวมาให้ ฉันหวังว่านายจะชอบ เฮ้ย แต่ไม่ได้เตรียมไว้ให้อ่ะปอปริจัง อย่าโกรธกันเลย สงสัยเราไปซื้อไก่ร้านเขาบ่อยนะฮะ มีใครมาอีกไหมอ่ะ ดูดิ ปอปริ หัวใจสองดวงเองนะฮะ ขอดูรูปเต็มหน่อย ขอดูความสวยงามของเธอหน่อยว้าว แมรี่ แมรี่จ้า ผมจะรออยู่ตรงนี้ หากคุณเป็นดอกไม้สดใส น้องเริ่มไม่ค่อยสบายแล้วนะฮะ ให้ตัวที่นอนท้องอยู่หน่อย เอาอีกแล้ว เขามาปล่อยคลื่นอีกแล้วนะฮะ คุณก็อตส์อินอะตอตฟูวันเขาไม่ชอบเหรอ คุณไม่ชอบส้มอย่างนั้นเหรอ แมรี่มาไหม แปดโมงครึ่ง คุณว่าแมรี่จะมาหรือเปล่าอ่ะ จิบจิบแมรี่ แมรี่ ทำไมไม่มีใครมาคุณ แมรี่ แมรี่ ไปซื้อช็อกโกแลตกันดีกว่า แมรี่ไม่มาไม่เป็นไร ผมเอาให้เธอเอง อืม ไม่ห่อด้วยนะ เดี๋ยวสับสน เธออยู่ที่ไหน สบายดีหรือเปล่า แมรี่ เอ่อ ถ้าฉันเดาไม่ผิดวันนี้ เอ่อ วาเลนไทน์อ่ะ ขอบ ขอบคุณมากนะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวซื้อคืนป๊อปรีหน่อยนะฮะ เฮ้ย นี่มันโอเว่นนี่นะ แล้วก็ว่าจะซื้อแป้งดังโง่ฮะ แต่ว่าเราไม่ได้รวย เงินไม่เฟ้อแล้ว ตอนนี้เหลือ เก้าพัน เก็บไว้ก่อน เธออยู่หรือเปล่า ปปริจ้างหวัดดีจ้าฉันเอาช็อกโกแลตมาให้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้วาเลนไทน์นะขอบคุณมากผม มา ซื้ออาหารไก่แล้วถ้าเราไม่มีอาหารไก่ติดไว้อะเราใช้วิธีสั่นกระดิ่งเอาได้ไหมกุ๊กกุ๊ก ซื้อไว้หน่อยเต็มกระเป๋าเลยเต็มกระเป๋าเลยพี่โบะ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 เขาให้โบะเขาให้โบะเขาให้สองร้อยยี่สิบสี่เหลือเหลือ น้องวัวออกมากันหรือยังออกมาแล้วนะฮะเราจะโอ้โหหินกับไม้นี่มันเยอะเกินทำไมแมรี่เขาไม่เอาช็อกโกแลตมาให้ผมอ่ะทำไมเป็นป๊อปปุริก่อนอ่ะไม่เข้าใจหัวใจแมรี่เยอะกว่าไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยเหลือต่อ เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกเหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตา ก็เห็นข้างในเธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของคนวันเกิดมีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่นคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับ เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ ผมรู้แล้วผมลืมอะไรลืมไปจ้างอาควาไงอ๋ออุ๊ยเจนนิเฟอร์เหรอเฮ้ย งั้นมีความเป็นไปได้ที่แมรี่ก็จะเอามาให้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้อยู่หน้าบ้านอ่า อ้อมแขนของเธอที่ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร เลี้ยงสัตว์ให้หน่อยรอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เก็บลืมหายใจ ถูกป่าวะ โอเคถูกแล้วฮะ Care for livestock ถ้าเราได้ช็อกโกแลตห่อขนมปังแล้วเรากินได้ไหมเอ่ยหินที่เราไม่ได้เก็บมามันจะวิ่งมาเองไหมฮะไม่เลยเหรอเพื่อน โบะ ขอลองหน่อยได้ไหม ยังไงกินได้ โอ้โหได้อย่างน้อยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ทีทีวีจอใหญ่แต่ว่าเหมือนเดิมเลยนะคุณภาพ นอน นอนไม่เกรงใจใครทำไมเสียงเป็นแบบนั้นนะวันนี้วันเกิดดุ๊กเฮ้ยแดดออกนายคือผู้ชนะเหมือนกดดูทีวีนี่แหละฮะกินได้เปล่าแล้วแวนคือใครแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เจอแวน โอเคนะลูกโอเคกันไหมครับเมื่อวานพายุมาแควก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 เย้ยไหนๆก็มาแล้วทำไมบางวันเขาก็มาโรงนาก่อนบางวันก็เลี้ยงไก่ก่อน ขัดตูดขัดตูดเอาละผมว่าเรา stamina เราเอา stamina ที่มีมาผลาญกับเจ้าหินพวกนี้ก่อนดีกว่านะเมื่อวานพายุมาเนี่ยใช่ไหมสองวันที่แล้ว น้องม้ามี รูปหัวใจกลางหน้าผากด้วยม้าพันธุ์ดีปะเออหมดหรือยังหมดหรือยังโอ้โหสามก้อนเย้ยโว้ เออ สะอาดหมดจดอะยังน้องม้ามานี่ลูก ตอนแข่งม้านี่ถ้าเราม้าตัวเองแข่งมันต้องกดอะไรไหมปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กมีความเป็นไปได้
จะบอกลาเพื่อนเก่า จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า
เฮ้ยแบรนดอนไม่ได้คุยกันนานเลยอย่าเพิ่งไปขอคุยด้วยหน่อย
อย่า
สวัสดี เออเอาส้มไหมเพื่อนอ่าลืมกันไป อืมเจ็ดสิบโอ้โห ฟันไปตั้งเยอะฟันไปตั้งหลายวันขึ้นให้แค่เนี้ย Harvest Goddess สรุปแวนคือใครทำไมผมยังไม่เคยเจอ ถ้าไม่ใช่ริกันแล้วจะเป็นใครขอบคุณมากนะ โอเคบีขี้เกียจเล็กน้อยถึงปานกลางเอาหินกับฟืนเก็บเข้าที่นะไว้อัปเกรดอย่างอื่นต่อ ก็นี่ด้วยนะแวน favorite ไม่ว่านี่คืออะไรแต่เหมือนเอาให้แวนแล้วจะเป็นไอเดียที่ดีแวนคือใครยังคงเป็นปริศนากับผมต่อไปอาจจะต้องรอดูปีแรกก็ไม่เห็นมีใครชื่อแวนนี่หว่าโอเคถ้างั้นสำหรับ part นี้จากกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันใหม่กับน้องวัวที่ทำฟาร์มฟาร์มเราก็กำลังขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะดูน้องไก่ซะก่อนก็เหล่าสรรพสัตว์ ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันจ้าฮู้